นะครับถ้าเล่นดีๆผมก็เล่นได้นะครับผม สำคัญเนี่ย ไปเจอแต่ขยะพวกขยะเกมมาแล้วผมไม่ว่านะ คนมันเยอะคนเล่นเกมมันเยอะ แต่ผมฝากให้ ระบบตรวจสอบของ ROV อ่ะ ทางการบ้านอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ว่าคัดยังไง <laughs> ผมเหนื่อยว่ะไม่ใช่ไม่เหนื่อยเว้ยเล่นผมเหนื่อยผมจะได้มาแต่ละดาวเหนื่อยนะ แล้วคราวนี้ เจอแต่ขยะเดียวกันบางทีมันเจอขยะเล่นอย่างเงี้ยแล้ว มันทำให้คนที่ว่าเล่นคนเดียวแบบไม่มีทีมอ่ะมันเล่นลำบากทวีคูณขึ้นไปอีกเข้าใจปะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเกมที่ผมลงเนี่ย หลังเวลาประมาณสี่ทุ่มเนี่ย ขยะมันเริ่มนอนหมดแล้วนะ เออแต่คราวนี้ไอ้ก่อนเวลา หลังเที่ยง ถึงสามทุ่ม หลังหลังเที่ยงสามทุ่มเนี่ยมีแต่ขยะล้วนไม่ต้องลงลงแม่งก็ดาวหายหมดนะ ผมรู้ว่าคนมันเล่นเยอะเกมอ่ะ อาจจะตรวจสอบเล็ดลอดมั่งแต่เล็ดลอดทิ้งโอ้โห ไม่ไหวว่าเหนื่อยใจว่ะ วิธีตรวจสอบอีเมลผมก็ให้แล้วอะไรผมก็ให้หมดแล้วเนี่ยอะไรวะ เจอแต่ขยะบางครั้งมันน่าเบื่อนะ เล่นอ่ะเออ ไปเจอ แบบบรรลุนิติภาวะอย่างเงี้ยมีชื่ออะไรบ้างไม่รู้ไปอ่านกันเอาเองนะ บางทีเจอแบบนู่นฝั่งฮานู้นนู่น ผมไม่ได้ว่านะฝั่งเขมรฝั่งพม่านะ ผมก็ไม่รู้โผล่มาได้ไง อืม แล้วฟังภาษาแล้วไม่รู้เรื่องเลย เออคุณมันจะพูดภาษาอะไรก็ เออนะก็นะฝากกันหน่อยเนาะ ฝากให้ไปคิดเป็นการบ้านนิดนึงว่าระบบตรวจสอบว่าเอานิดๆเอาดีๆนิดนึงเออ หลังจากสี่ทุ่มมึงอย่าลงครับ ต่ำกว่าสี่ทุ่มเนี่ยมึงเจอขยะล้วนๆกูบอกมึงเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยลงหลังจากสี่ทุ่มแล้วเนี่ยดูดิ เนี่ยเออเนี่ย เล่นแบบเนี้ยเออมันน่าเล่นหน่อยไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเล่น โอ้โห วิ่งมั่วหมด เหนื่อยผมก็เหนื่อยนะฝากฝากนิดนึงฝากตรวจสอบกันนิดนึงนะ อันนี้ก็ผมก็เพจ SMP.BY.SD สดนะครับผม ผมก็ stream เรื่อย stream หลายเกมอะแต่ว่า เหนื่อยบางครั้งเหนื่อยมันเจอแต่ขยะเหนื่อยมันมันไปคนเดียวอ่ะมันไม่มีทีมอ่ะ นะครับมันเหนื่อยนะฝากฝากกันนิดนึงน้องๆหนูๆที่ฟังกันอยู่ก็ เออ ก็เล่นไปเถอะนะ ฝึกฝนไปได้ผม ผมก็เป็นคนคนเล่นเกมคนหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ส่งเสริมให้น้องๆมาติดเกมนะครับ แต่ว่าเล่นได้ก็เล่นได้นะ ก็เล่นได้ แต่อย่ามาลงจัดอันดับเลยนะ น้องๆไปลงแบบธรรมดากันดีกว่านะ อย่ามาลงจัดอันดับเลย ลงจัดอันดับแล้วอะ บางทีอ่ะมัน มันไม่ไหวอะนะ เอาตรงๆเลยคือมันไม่ไหวนะครับผม เนี่ยเพิ่งลงเสร็จมันมาดผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขาเจอขยะหรือเปล่านะ พอสกอร์ยี่สิบแปดต่อห้า ผมไม่รู้ว่าเขาเจอขยะหรือเปล่า เดี๋ยวดูดูลายลายตัวเลยดีกว่านะ แพท ระดับแพทนี่ไม่น่าเจอขยะ เอ้ยไม่ เออ เจอขยะยังไงก็เจอขยะ แพทโกยังไงก็เจอขยะ ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นรู้สึกจะเซลฟิตมั้ง อ่า เซลฟิตนี่รู้สึกจะขยะนิดๆนะครับผม แวนนะครับ ขยะนิดๆ อ่า รายชื่อเนี่ยตามเนี่ยอยู่เพราะผมดูเจอ YouTube ก็ก็ปรับปรุงนะ น้องๆนะ ปรับปรุงก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาจัดอันดับนะครับ ไปเล่นให้ช่ำชองก่อน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆในทีมจะปวดหัวนะครับผม กิ้วกวัด เออ อย่างกิ้วกวัดอย่างเงี้ยพอละ กิ้วกวัดทาร่า เออ แล้วก็มีเมจตัว เนี่ย ถ้าเกิดมันเสียสองตัวแล้ว ผมบอกเลย ไปเจอทีมที่ว่าเขาเล่นแบบดีๆอ่ะ ไปเจอทีมที่เขาอ่านเกมออกอ่ะ ผมบอกเลย คุณแพ้เลยครับ เกมนี้มันใช้เวลาไปสิบห้านาทีนะครับผม ไม่ถึงแล้วมั้ง ไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วมันมีเวลาบอกเปล่า ผมไม่รู้ ดู อ๋อ สิบเอ็ดนาทีนี่ครับ ใช่หรือเปล่าวะ เออ ใช้สิบเอ็ดนาทีห้าเจ็ดมั้ง ใช่มั้ง ประมาณนั้นมั้ง เออ นั่นแหละ นะครับ ฝากน้องๆหนูนิดนึงที่ว่าเล่นกันก็ ก็ไปเล่นกันธรรมดาดีกว่าเนาะ ไปเล่นกันแบบธรรมดาดีกว่านะครับ ไปตีกันธรรมดาดีกว่า นะ อย่าไปเล่นแบบลงแรงเลย มัน มันบางทีถ้าเกิดยังเราเรายังอ่านเกมไม่ออก เรายังอ่านเกมข้างคู่ต่อสู้ไม่ออก เราเราจะพึ่งไปดีกว่า และอย่างการสุ่มมาคนเดียว ผมกล้าพูดเลยว่าจะเจอทีมเวิร์กได้อะมันน้อยนะครับผม มันน้อยน้อยทีมมาก อันนี้ผมเล่นมาสองสามตาติดแล้วมั้งสามตาติดแต่ผมไม่เคยแพ้เลยนะ อืม เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิด ไม่รู้ดิ มันมันเป็นเป็นมันเป็นเหมือนสมองอะสมองที่ต้องใช้เอาไป เอาไปแก้กันอะนะ แต่บางครั้งถ้าเกิด ผมผมผมก็ไม่ได้แต่แต่ออกมาบอกเฉยๆบอกว่า ถึงอายุมันเลยให้ฝ่ายตรวจสอบของ ROV เขาตรวจสอบแล้ว คุณก่อคุณอะไรผ่านหมดแล้วเงี้ย เออ แล้วคุณไปลงอย่างเงี้ย คือว่าบอกเพื่อนๆไปเลยว่า ถ้าเกิดเพื่อนเรียกหรือเพื่อนบอก กรุณาช่วยไปตามที่เขาบอกนิดนึงนะครับ ผมก็คิด ผมก็เคยคิดว่าผมเก่งนะ แต่พอเอิญผมเจอคนที่เก่งกว่า อ่า พอเขาบอกปุ๊บ อืม เราก็ไป มันก็คือทีมนะครับผม มันคือทีมเวิร์กนะ ถ้าเกิดสมมุติคุณอยู่ใกล้กว่า แล้วคุณเห็น creep ดันป้อม แต่คุณไม่เคลียร์ป้อม ทั้งๆที่เลนอื่นมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณกลับไปเดินฟาร์มเปะปะเปะปะ เอาเวลาที่คุณไปฟาร์มอ่ะ ไปต่อ creep ของเขาอ่ะ ไปเก็บ creep ดันเลนก่อนหลักๆนะ ไอ้เรื่องฟาร์ม creep ป่าของเขาอ่ะ เดี๋ยวไว้เวลาว่างจริง เวลาคือว่าเลนคุณว่างจริง คุณเข้าไปหวดเลยนะครับผม ผมไม่ว่าอะไรคุณหรอก แต่บางทีเนี่ย โอ้โห creep ดัน ดันป้อมจนจะทะลุป้อมในแล้ว คุณยังไปมัววิ่งไล่เก็บ creep ป่าฝั่งเขาอีก คุณใจเย็นมากเลย ผมว่าคุณ คุณเล่นคุณใจเย็นหรือคุณเล่นไม่เป็นหรือยังไง คุณโยนเกมกันเหรอ นั่นนะฝาก ฝากนิดนึงนะครับผมเนี่ย เนี่ยรายชื่อเนี่ย อย่างนาตยา support สิบ ตอนแรกผมว่าเขาว่านาตยายืนมึนอะไร ดูเลนหน่อย อ่ะ ดูดิ support สิบ นะครับ อันเนี้ยถือว่า ถือว่าเป็นตัว sup จริงๆที่ว่า ผมก็เอา item sup มานะ เห็นนาตยาในที่นาตยามันไม่ใช่หรือเปล่า ตายหนึ่งเนี่ย ใช่แล้วผมโดน โดนดึงขา โดนญาติดึงขาไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ นะครับผม การสุ่มเป็นคนเดียวอ่ะ ผมว่าเล่นได้ไหม ผมบอกเล่นได้นะครับ แต่เวลาเพื่อนๆบอก อย่าคิดว่าเขาเก่งแล้วเขาเกทับ อย่าคิดว่ามันมี มันมีขยะที่ว่าขยะผมก็เคยเจอขยะที่ว่าเล่นอยู่เนี่ย ปากดีเลยครับผม ปากดียืนเกาะป้อมเลย แล้วปากดีอยู่ในป้อมเลย ไม่เก็บคลิปไม่ช่วยเพื่อนไม่อะไรสักอย่าง อันนี้เขาเรียกขยะเกมนะครับผม บอกคนเพื่อนน้องๆก็อย่าอย่าไปทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แล้วฝาก ROV เคลียร์พวกขยะเกมหน่อยนะ ไอ้พวกที่ยืนปากดีอยู่ในป้อมพิมพ์ว่ากด report ไปอ่ะผมบอกเลยว่าไอ้น่ะ ผมฝาก ROV นะ ถ้าเกิด ROV ดูคลิปผมอยู่นะ เออฝากเรื่องเออเล่นธรรมดา เล่นธรรมดาไม่ไม่ได้เก็บดาวอ่ะ ไม่ต้องให้เขารายงานกันหรอกนะ ให้เด็กๆเขาลงไปเล่นกันนะครับผม ส่วนพวกเก็บดาวเนี่ย ให้คนที่ว่าระดับ เอ่อ ระดับ skill play เขาเขาขึ้นไปเล่นดาวอย่างนั้นดีกว่า ถึงจะ report กันได้นะ เพราะไอ้พวกที่เขาเล่นเล่นกันเนี่ยเขาไม่ค่อย report กันอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดไม่เจอขยะหรือไม่คนเจอคนปากดีจริงๆเขาไม่ report กันอยู่แล้วนะ แต่ไอ้พวกที่ว่าเป็นขยะเกมทั้งหลายเนี่ยฝากฝากฝากเคลียร์ออกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ไอ้ rank ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ rank ไอ้เล่นห้าห้าธรรมดา ห้า วี ห้า ไม่ต้องไปหักคะแนนเขาหรอกนะ ปล่อยเขาเล่นกันไปเถิดนะครับผม ให้น้องๆเขาลงไปเล่นกัน ส่วนพวกเก็บดาวเนี่ย คุณคุณดูคลิปผมอยู่คุณคุณคุณฝากคุณไปทำการบ้านด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยผมไม่รู้ มันยังไงนะ มันขึ้นมายังไง ผมก็ลงเก็บดาวอยู่แหละ แต่บางทีขึ้นมาแบบว่า ไม่มียศไม่มีอะไรเลยขึ้นมาแบบ โล่งๆเลยอะ กรอบโล่งๆผมก็เลยงงเฮ้ย มันขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ทำไมผมเล่นผมต้อง ไป ห้า วี ห้า ก่อนวะไปขึ้น โกก่อนว่าถึงจะขึ้นไปเก็บ ดาวได้ขึ้นไปเก็บไอ้นี่ได้ แต่นี่อยู่ดีขึ้นมาเลยเหรอ มันมันเกิดอะไรขึ้นผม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 ไม่รู้นะ อันนี้ฝากทีมงาน ROV ช่วยเช็คหน่อยนะนะครับผม สำหรับผมก็ SMP.BY.SD สดก็ฝากไปแค่นี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับผมครับสำหรับเพื่อนๆไม่รู้ไม่รู้ถ้าไม่รู้ถ้าดูดู YouTube ก็เจอ แต่ผม ผมไม่ได้ stream เวลาเล่นเฉยๆนะ เพราะว่าผมลงไปผมเจอขยะเยอะมากแล้วผมเสียวนะ มันมันมันเปลืองมันเปลืองเวลาผม แต่เนี่ยถือเขาเล่นดีมากนะครับ ใครชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้นะไปติดตามกันเลยนะ ฝาก follow ฝาก subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากแชร์นิดนึงนะครับผม นะเอ่อทีมงาน ROV ฝากเก็บขยะออกนิดนึงนะมันมันเยอะเกินไป โอเคนะครับผม สวัสดีครับ จบไปแค่นี้ครับผมครับ